สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ 10 ธันวาคม ปี 2568 ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวขึ้นจากวันนี้ เงินบาทแข็งค่าที่บริเวณ 31.844 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ส่งผลให้ทองในประเทศขาดแรงหนุนบางส่วน โดยณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอทองคำสปอตเคลื่อนไหวที่บริเวณ 4,210.310 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวที่บริเวณ 99.243 จุด ด้านกองทุน SPDR ขายทองคำออก 1.14 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 1,047.97 ตันท่ามกลางการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.25% ในการประชุมช่วงดึกคืนนี้ แม้การเปิดเผยตัวเลขตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่จะออกมาสูงกว่าคาดการณ์แต่ระดับสูงสุดในรอบ 5 เดือน นอกจากนี้นะคะ ตลาดยังเฝ้าจับตาถ้อยแถลงหลังการประชุมของนายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดเช้าตรู่วันพฤหัสบดีเวลา 02.00 น.ตามเวลาไทย เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยในปีหน้า รวมทั้งรายงานคาดการอัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือดอทพอตของเจ้าหน้าที่เฟดและตัวเลขประมาณการเศรษฐกิจสำคัญต่างๆ ทั้งตัวเลข GDP ข้อมูลอัตราว่างงานและตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐภาพรวมความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างสหรัฐและจีนผ่อนคลายลง ทั้งการอนุมัติขายชิป NVIDIA ให้จีน และจีนเตรียมซื้อถั่วเหลืองเพิ่ม ขณะที่ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียยูเครนมีสัญญาณที่ดีขึ้นสำหรับวันนี้มีข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ ดุลการค้าประจำเดือนกันยายนทั้งนี้ช่วงดึกคืนนี้หรือเช้าตรู่วันพฤหัสบดีเวลาประมาณ 02.00 น.ตามเวลาไทยแนะนำติดตามผลการประชุม FOMC ของเฟดและถ้อยแถลงหลังการประชุมของประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไป แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นคาดเคลื่อนไหวผันผวนทั้งนี้มีแนวรับที่บริเวณ 4,201 4,188 4,179 หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 4,169 4,155 4,145 4,135 ดอลลาร์ตามลำดับด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 4,221 ดอลลาร์ 4,231 ดอลลาร์ 4,245 ดอลลาร์ 4,253 ดอลลาร์ 4,265 ดอลลาร์ และ 4,279 ดอลลาร์ตามลำดับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 10 ธันวาคม ปี 2568 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอก็เป็นเวลา 13 นาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำ5ครั้ง ราคาครั้งที่ 5 ปรับลดลงมา 50 บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ 50 บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้เลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ